แมทภีรนีย์ ร่ำไห้สองปีทนมาตลอดหลานยังโดนครูถาม ไหนใครเป็นหลานเมียน้อย เลือกที่จะนิ่งๆกับกระแสดราม่าต่างๆและไม่ตอบโต้มาตลอดเกือบสองปีสำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทยแต่ในเมื่อกระแสดังกล่าวไม่มีท่าทีว่าจะจางหายไปอีกทั้งหลายคนยังเข้าใจในเรื่องของเธอผิดๆเธอจึงตัดสินใจรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้ทนายเตรียมดำเนินคดีเอาผิดกับบุคคลที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าในเชิงทำให้ชื่อเสียงเสียหาย ล่าสุดแมทภีรนีย์ได้เปิดใจเป็นครั้งแรกถึงเรื่องราวทั้งหมดผ่านทางรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์โดยมีน้ำเสียงที่สั่นคลอนว่าที่ผ่านมาตลอดเวลาเกือบสองปีไม่มีใครรู้เลยว่าเธอเจอกับอะไรบ้างแม่ไม่มีความสุขส่วนหลานที่ใช้นามสกุลเดียวกันไปโรงเรียนก็ถูกคุณครูถามไหนใครเป็นหลานเมียน้อย ซึ่งถ้าหากเธอโดนคนเดียวก็จะโอเคเพราะเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว จากนั้นสาวแมทยังเผยต่อว่าที่ดำเนินคดีไม่ได้อยากจะได้เงินอะไรเพียงแต่อยากเรียกร้องศักดิ์ศรีของตนเองกลับคืนมาเพราะที่เคยให้สัมภาษณ์ไปสองครั้งใหญ่ๆเธอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหมดแต่ในเมื่อไม่มีใครเชื่อก็ขอให้ศาลเป็นตัวกลางในการตัดสิน ผ่านไปเกือบสองปีอย่างที่ทุกคนทราบตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นแต่ก็ไม่มีใครมารับรู้ไงว่าแม่ไม่มีความสุขเลยตลอดสองปีเสียงสั่นไม่มีใครรู้ว่าหลานแมทที่เรียนใช้นามสกุลเดียวกับแมทโดนคุณครูถามว่าไหนใครเป็นหลานเมียน้อยร้องไห้ถ้าเราโดนของเราคนเดียวเราก็จะโอเคอย่างที่บอกคือเราโกรธแป๊บเดียวเราก็หายไม่ได้เป็นคนอาฆาตแค้นใดๆ ก็รู้สึกเข้าใจเหมือนกันไม่ได้อยากมองพวกเขาว่าเขาเกลียดแมทจริงๆอยากมองทำความเข้าใจว่าพวกเขาแค่ได้รับสารผิดเฉยๆแค่เข้าใจผิดเฉยๆพอเราเงียบมันไม่ได้มีคนเข้าใจเรามากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้มีคนตัวกลางก็คือเป็นศาลไปเลยที่แบบตัดสินไปเลยนะว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไรเพราะต่อให้เราพูดคือแมทพูดจริงๆนะที่แมทให้สัมภาษณ์ไปสองครั้งใหญ่ๆที่เป็นข่าวตลอดแล้วมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดพูดไปแล้วแต่ก็ไม่มีใครเชื่อก็โอเคให้ศาลช่วยแล้วกัน เราไม่ได้กำหนดค่ะว่าเราจะต้องฟ้องกี่คนถ้าเรื่องเสร็จก็ทยอยส่งไปก่อนไม่ได้คิดว่าต้องเอากี่คนให้คุ้มให้ได้เงินหรืออะไรแบบนี้คือคุยกับพี่ทนายไปแล้วว่าแค่อยากเรียกร้องศักดิ์ศรีคืนและทำให้รับทราบทั่วกันเฉยๆว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไรเรื่องเงินจริงๆแล้วแมทเฉยๆมากเลยค่ะ ทั้งนี้พิธีกรรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ยังได้เผยต่อว่าทนายนิด้าเตรียมเรียกค่าเสียหายรายละหนึ่งล้านบาท